หาซื้อได้ที่ เซเว่น-Eleven นะคะ ก็เป็น
กุ้งตัว
นิดเดียว อืมซุปเปอร์กรุบ มีสองรสนะคะ เป็น รสหม่าล่าผสมโนริสาหร่าย แล้วก็ รสหม่าล่าสูตร ออริจินอลค่ะ
ค่ะพบกับรถอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเสนอซุปเปอร์กรุบ เป็นบุกค่ะรสหม่าล่ามีสูตร อันนี้สูตรโนริสาหร่ายแล้วก็สูตร ออริจินอลค่ะ อันนี้ห่อละยี่สิบบาทนะคะ ขายในเซเว่น อันนี้ไปซื้อในเซเว่นมา เขาในหนึ่งห่อเนี่ยยี่สิบบาทอะจะมีสี่ห่อบรรจุแยกข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยว เรามาชิมรส ออริจินอลกันก่อนเนาะ เราจะชิมอะไรก็ชิม ออริจินอล ออริจินอล ก่อนนะคะ บอกว่ามันเป็นบุกรูปกุ้งนะ นี่นะคะ ข้างในจะมีสี่ซองค่ะ นี่สี่ซอง ซุปเปอร์กรุบ เป็นรูปกุ้ง พลังงานน้อยนะคะ พลังงานแค่ห้า น้ำตาลศูนย์ ไขมันศูนย์ แต่ว่า โซเดียมสูงมาก แกะยังไงล่ะนี่ที่นี่ เฮ้ยขอโทษนะคะที่แกะไม่ได้ เฮ้ย หาที่แกะเขาไม่มีที่แกะให้เราหรอ นี่นี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่หรือเปล่า อ่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ I'm so sorry นี่เรามาชิมให้ดูกันค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ไหน เป็นรูปกุ้งไหม นี่ค่ะ ขออนุญาตหยิบ ใช้มือหยิบ อุ๊ย เป็นรูปกุ้งตัวน้อย บุกกรุบ ยี่ห้อซุปเปอร์กรุบ รสหม่าล่าออริจินอล มัน มันเป็นบุกกรุบกรุบอะ เหมือน เหมือนหมึกกรุบอะ อันนี้ก็ทำออกแบบมาแบบว่า ให้เป็นรูปกุ้ง ถามว่าเป็นรูปกุ้งมันก็ มีความเป็นรูปกุ้งอยู่นะ อืม ก็ ใคร ใครชอบกินหม่าล่า คิดว่าก็อร่อย ก็อร่อยอยู่นะ เอาไปกินเล่น อืม มีบางคนชอบกินหม่าล่า ก็เลยชอบอะไรพวกนี้ อร่อย มันเป็นอืม ยี่ห้อซุปเปอร์กรุบเป็นของอันนี้หรือเปล่าเอ่ย นี่ ข้าวแขนน้อย หมึกกรุบข้าวแขนน้อย ก็รู้สึกว่ามีความรสชาติต่างไปจาก อะไรนะหมึกกรุบอะ อืมมีความมีความรู้สึกว่ามันมันต่างอยู่นิดหนึ่งอะ มันได้นะมันอร่อยดี ต่อไป มาเป็นอันนี้ เป็นรสหม่าล่าผสมโนริสาหร่ายก็ ข้างในก็มี เขาเรียกว่าอะไรข้างในก็มีซีห่อเล็กเหมือนกันแต่ว่าดีนะก็เหมือน เนี่ยถือว่าเป็นห่อละห้าบาทไปเลย เนี่ยเราจะได้แบ่งกินเดี๋ยว เนี่ยรสก็จะหักห้ามใจตัวเองได้ไงให้แบ่งกิน นี่อันนี้รสโนริอะไรมาชิมกันอันนี้ก็เป็นรูปกุ้งเหมือนกัน จะแดนไหนเป็นรูปกุ้งไหม นี่ค่ะทุกคน <laughs> กุ้งแบบ กุ้งตัวน้อย ทำไมรู้สึกว่ามันมี กลิ่นแบบ ตั้งแต่อันแรกแล้ว บอกกินไปเรื่อยๆแล้วกลิ่นหม่าล่ามันกลบ กลิ่นเหมือนคาวกุ้งปะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกุ้งเหรอ แต่ว่ามันไม่เยอะนะมันมันเหมือนเป็นกลิ่นแบบกลิ่น กุ้งนิดหนึ่งแต่แต่ไม่ไม่ นิดเดียว หม่าล่าผสมโนริสาหร่ายเหรอก็มีรสโนริสาหร่ายมา ผสมกับหม่าล่า มันก็ อืม มันก็ได้นะ แต่ แบบรสนะ รสชอบรสนี้มากกว่า อันนี้ ที่เป็นหม่าล่า ออริจินอล เลยเพราะชอบกินหม่าล่าเลย หม่าล่าหม่าล่าเพียวๆอร่อยกว่าคือคือเผ็ดร้อนอ่ะอืม เผ็ดร้อนฉา อันนี้มันพอกินผสมสาหร่ายปุ๊บมัน มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่หม่าล่าเท่าไหร่อ่ะ มัน มันผสมกันอ่ะ เพราะงั้นเถอะมันอ่ะสำหรับคนที่ <laughs> ชอบกินสาหร่ายเหรอโนริสาหร่ายรสชาติเออรสชาติจะเหมือนแบบเลโนริสาหร่ายผสมกับ อีรสหม่าล่าลงไปก็เป็นตรงกลาง ก็คือไม่เผ็ด แล้วก็ ไม่โนริสาหร่ายเลยก็คืออยู่ตรงกลางผสมผสมกัน อืมก็แปลกใหม่ดี อืมแต่ถ้าให้เลือกเลือกรสหม่าล่า <laughs> อืม ได้อยู่นะ ได้เยอะนะห่อหนึ่งห้าบาทอ่ะ อืม ถือว่าโอเคเลย อันนี้นะคะก็ โอ้ยผม ก็ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ก็เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ ซุปเปอร์กรุบ ซุปเปอร์กรุบเป็นของ เถ้าแก่น้อยนะ อันเนี้ยเพราะเป็นรูปเถ้าแก่น้อย เนี่ย เป็นรูปเถ้าแก่น้อย ขออ่านแป๊บนึง อ๋อ จริงด้วยเป็นบริษัทเถ้าแก่น้อยผลิตออกมาค่ะ ก็เป็น เป็นแบบบุกรูปกุ้ง มีสองรสชาติ ก็จะมีรส ออริจินอล ก็มีรส ออริจินอล กับรสสาหร่าย ก็ส่วนตัวจะชอบรส ออริจินอล เพราะเป็นคนที่กินชอบกินหม่าล่า อืม เอาไว้กินเล่น แต่ถ้าใครไม่ได้อยากกินเผ็ดเกินก็อันนี้ก็ได้ อันนี้ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ ก็หนึ่งห่อ ยี่สิบ บาท มีสี่ซองข้างในย่อยๆลงมาให้เราแบบนี้ เป็นสี่ซองย่อยให้เราอันนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็โอเค ก็ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ก็ อืม จะพยายาม ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ